สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการพิสูจน์ว่ามุม สามสิบ มุม สามสี่สิบห้า และมุมสี่ มุม หกสิบ ครับ มีค่าเท่านั้นที่เราท่องเนี่ย เป็นเพราะอะไรครับ เราจะมาสอนพิสูจน์กันก่อน ก่อนที่จะเข้าไปทำแบบฝึกหัดกัน โอเคนะ ทีนี้เราจะพิสูจน์ด้วย พี่จะพิสูจน์มุม สามสิบ กับ หกสิบ ก่อน เราจะพิสูจน์ด้วยโดยใช้สามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือสามเหลี่ยมที่มีทุกด้านยาวเท่ากัน เมื่อทุกด้านยาวเท่ากัน แต่ละมุมก็ต้องยาวเท่ากัน ถูกไหมครับ ทุกด้านเนี่ยก็จะยาวหนึ่งหน่วยเสมอ อ่า แล้วทีนี้มุมแต่ละด้านก็ต้องยาวเท่าไหร่เอ่ย หกสิบ ถูกไหม เพราะว่ามุมภายในสามเหลี่ยมเนี่ย มันคือเท่าไหร่ มันคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถูกไหม แต่ทีนี้มันมีเท่าไหร่ มันมีตั้งสามมุม ก็คือต้องหารสาม เพราะว่าสามมุมนี้ต้องเท่ากัน ก็เลยมีค่าเป็น หกสิบ องศานั่นเอง อ่า ทีนี้เราจะต้องการหาค่า ไซน์ คอส แทน เราจะต้องทำให้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก่อน จะต้องทำยังไง ลองคิดดู อ่า ก็คือมันมีสมบัติอยู่ว่าถ้าเราลากจุดยอดมุมลงมาบนฐาน มันจะตั้งฉากกันเสมอครับ ลากจากจุดยอดมุมลงมาฐาน จะต้องตั้งฉากกันเสมอ ตั้งฉากเลยนะ อ่า ทีนี้พอมันลากลงมาตั้งฉากเนี่ย มันก็ต้องแบ่งครึ่งมุม ซึ่งมุมตรงเนี้ยมันคือ หกสิบ ครึ่งหนึ่งของมันคือเท่าไหร่ ครึ่งหนึ่งของมันเลยคือ สามสิบ องศา ความยาวก็เหมือนกัน เมื่อตรงนี้ยาวหนึ่ง เมื่อตัดออกมาครึ่งหนึ่งก็ต้องยาว ศูนย์จุดห้า ถูกไหมครับ หรือว่า หนึ่งส่วนสอง นั่นเอง หนึ่งส่วนสอง อ่า โอเคนะ ทีนี้เราจะต้องหาอัตราส่วนที่ขาดหายไปก็คือด้าน ด้าน x ตรงนี้ เราจะหาจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสครับ เขียนเลย จากทฤษฎีบทพีทาโกรัส ก็คือพี่ไม่เขียนความสัมพันธ์แล้วนะ ด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสอง จะเท่ากับด้านประชิดมุมฉากทั้งสองบวกกันแล้วยกกำลังสอง โอเคนะ ทีนี้หนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่งครับ x ยกกำลังสองเรายังไม่รู้ เศษส่วนแล้วมียกติดยกกำลังก็คือกระจายเลขชี้กำลังเข้าไปทั้งเศษและส่วน ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่ หาเราต้องการหา x ถูกไหม พี่ขอเขียนไว้ฝั่งนี้นะ ก็ต้องย้ายหนึ่งส่วนสี่ไปทำอะไรเอ่ย จากบวกย้ายไปลบ อ่า อย่างนี้ x กำลังสองจะเท่ากับการบวกลบเศษส่วนก็คือการทำส่วนให้เท่ากัน ถูกไหม ก็ต้องคูณสี่ทั้งบนและข้างล่าง ตรงนี้ก็จะกลายเป็น สี่ลบหนึ่ง แล้วส่วน สี่ ครับ x กำลังสองเลยมีค่าเป็น สามส่วนสี่ ทีนี้ต้องการ x เดียวถูกไหม ขอเขียนให้มันสวยๆนะ เราต้องการ x เดียวเราก็ต้องใส่อะไรครับ ใส่ square root ให้มันถูกไหม เติมไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเหลือ x จะเท่ากับบวกลบอะไรล่ะ ตรงนี้ครับ ถ้าเราเรียนสมบัติรากมาแล้วเนี่ย เราจะรู้ว่าถ้ารากมันยุบรวมกันหารหรือคูณกันแบบนี้ สามารถแยกออกมาได้เป็นแบบนี้ อ่า เหมือนรากอันดับเดียวกันคูณกันเนี่ย เราสามารถเอาเลขในรากมายุบเข้าคูณกันได้ หรือมันหารกันอยู่รากอันดับเดียวกัน ก็สามารถเขียนยุบรวมกันเข้าเป็นรากใหญ่แบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็แยกออกมาได้แบบนี้ได้เหมือนกันครับ รูทสามหาค่าไม่ได้ก็ติดไว้ รูทสี่ถอดออกมาได้ สอง เพราะฉะนั้น x จะได้เท่ากับบวกลบ square root สามส่วนสอง มันก็คือ square root สามส่วนสองกับลบ square root สามส่วนสอง แต่ทีนี้ครับความยาวมันติดลบไม่ได้ ตรงนี้เลยใช้ไม่ได้ เราเลยได้ค่า x ออกมาเป็น รูทสามส่วนสองนั่นเอง นั่นแหละ คุ้นๆไหมตัวเลขอะ คุ้นๆเนาะ ทีนี้เรามีอัตราส่วนทุกด้านครบหมดแล้ว เราก็จะมาหาค่าอัตราส่วนตรีโกณมิติกัน เอามุม สามสิบ องศาก่อน โอเคนะ มุม สามสิบ องศาหาไซน์เลย ไซน์สามสิบ ไซน์คือข้ามฉาก ข้ามยาว หนึ่งส่วนสอง ฉากยาว หนึ่ง หนึ่งส่วนสอง หาร หนึ่ง ก็ได้ หนึ่งส่วนสอง คอส สามสิบ คอสคือชิดต่อฉาก มุม สามสิบ นะ พิจารณามุม สามสิบ อยู่เด้อ ชิดยาวรูทสามส่วนสอง ฉากยาว หนึ่ง รูทสอง รูทสามส่วนสอง หาร หนึ่ง ก็ได้รูทสามส่วนสอง ถูกไหมครับ แทน แทน สามสิบ ครับ แทนคือข้ามชิด ข้ามยาว หนึ่งส่วนสอง ชิดยาวรูทสามส่วนสอง เอามาหารกัน หนึ่งส่วนสอง หารรูทสามส่วนสอง การหารกันของเศษส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็จะตัดกัน เพราะฉะนั้นแทน สามสิบ เลยมีค่าเป็นเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งส่วนรูทสาม ตรงนี้ใครจะไปคอนจูเกตให้มันสวยกว่านี้ก็ได้เนาะ ทีนี้พวกนี้มันมีส่วนกลับใช่ไหมครับ ไซน์คือส่วนกลับของโคเซก โคเซกเขียนสัญลักษณ์ย่อได้แบบนี้นะ โคเซกสามสิบ มีค่าเป็นเท่าไหร่ เป็น สอง ถูกไหมครับ เพราะว่าไซน์สามสิบ มีค่าเป็น หนึ่งส่วนสอง โคเซกสามสิบ ก็เลยมีค่าเป็น สองส่วนหนึ่ง ก็คือเอามากลับเศษเป็นส่วนกันนั่นแหละ คอสคือส่วนกลับของเซกครับ cos คือ root สามส่วนสอง เพราะฉะนั้น sec คือ สอง ส่วน root สาม ใครจะไป conjugate ให้มันสวยกว่านี้ก็ได้เนาะ cot สามสิบ cot คือส่วนกลับของ tan เมื่อ tan คือ root หนึ่งส่วน root สาม cot ก็เลยเป็น root สามส่วนหนึ่งหรือว่า root สามนั่นเอง อ่า ต่อไปพิจารณาที่มุม หกสิบ องศา พิจารณาที่มุม หกสิบ องศา มุมนี้ อ่า หาไซน์เลย ไซน์หกสิบ ไซน์คือข้ามฉาก มุม หกสิบ นะ ข้ามยาว root สามส่วนสอง ฉากยาว หนึ่ง ก็คือ root สามส่วนสองหารหนึ่งหรือว่า root สามส่วนสองครับ cos หกสิบ cos คือชิดฉาก ชิดยาว หนึ่งส่วนสอง ฉากยาว หนึ่ง ก็คือ หนึ่งส่วนสองหารหนึ่งก็คือ หนึ่งส่วนสอง นั่นแหละครับ tan tan ก็คือไซน์ส่วน cos ถูกไหม มันก็คือ root สามส่วนสองหารหนึ่งส่วนสองครับ ก็คือได้เท่าไหร่เอ่ย root สามส่วนสอง เปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วน tan หกสิบ เลยมีค่าเป็นเท่าไหร่ root สามส่วนหนึ่งหรือว่า root สามนั่นเอง เพราะตรงนี้ตัดกันเนาะ ทีนี้พวกนี้ก็มีส่วนกลับอีก ไซน์ก็เป็นส่วนกลับของ cosec ซึ่งถ้าไซน์หกสิบ มันคือเท่าไหร่ root สามส่วนสอง cosec ก็คือ สองส่วน root สาม สลับเศษเป็นส่วนเนาะ cos เป็นส่วนกลับของ sec ถ้าไซน์ถ้า sec ถ้า cos หกสิบ ยาว หนึ่งส่วนสอง sec เลยยาว สองส่วนหนึ่ง หรือว่า สอง tan เป็นส่วนกลับของ cot ครับ ถ้า tan หกสิบ คือ root สาม cot ก็เลยเป็น หนึ่งส่วน root สาม ทีนี้ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยครับ มันจะมีอะไรอัตราส่วนที่เท่ากันอยู่ ก็คือ ไซน์สามสิบ เท่ากับ cos หกสิบ cos สามสิบ เท่ากับ ไซน์หกสิบ tan สามสิบ จะเท่ากับ cot หกสิบ อ่า tan หกสิบ ก็จะเท่ากับ cot สามสิบ cosec หกสิบ จะเท่ากับ sec สามสิบ ครับ และ cosec สามสิบ ก็จะเท่ากับ sec หกสิบ ไอ้พวกเนี้ยแหละครับ เราเรียกว่ามันคือ co-function อันนี้มันไม่ได้มีใน มันยังไม่ต้องเจอเนาะ แต่ทีนี้พี่จะบอกเทคนิคการจำไว้ เผื่อใครไม่อยากจำเยอะก็จำแบบนี้ก็ได้ co-function นะครับ มันหมายความว่าเติมให้เต็ม เก้าสิบ อันนี้เรายังไม่ได้เรียนเนาะ เราต้องเรียนในต่อไป เดี๋ยวพี่สอนไว้ก่อนเพื่อให้เราอะจำได้ง่ายขึ้น เติมให้เต็ม เก้าสิบ ครับ ก็คือมันบอกว่า co-function นะ ก็คือ คู่ที่เป็น co-function กัน บวกกันแล้วได้ เก้าสิบ องศาจะมีค่าที่เท่ากันเสมอ คู่ที่ co-function เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นคู่คู่จำได้ไหมที่พี่เคยบอกชื่อจริงของ sin cos tan cosec sec cot ไปเนี่ย มันจะมีคำว่า co นำหน้าเสมอ อ่า เช่น เอาชื่อจริงนะ cosine หรือว่า cos เนี่ย เป็นคู่ co-function กับ กับอะไร กับ sin แบบนี้ เห็นไหม เห็นอะไรไหม cos เป็น co-function กับ sin อ่า ต่อไป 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 cosec เป็นคู่ co-function กับ sec นี่ไง อ่า cosec เป็นคู่ co-function กับ sec ต่อไป cotangent หรือว่า อ่า เขียนสั้นๆว่าเป็น cotan จะเป็นคู่ co-function กับ tan เห็นไหม อ่า แบบนี้เนี่ยแหละ ก็คือ คู่ที่เป็น co-function กัน แล้วมุมข้างหลังเนี่ยบวกกันได้ เก้าสิบ องศา จะมีขนาดเท่ากันเสมอ ค่าเท่ากันเสมอ เช่น sin เนี่ยคือคู่ co-function กับ cos ถูกไหมครับ sin สามสิบ จะต้องเติมให้เต็ม เก้าสิบ ก็ขาด หกสิบ sin เป็นคู่ co-function กับ cos เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคู่ co-function กับ cos หกสิบ เห็นไหมว่าจะมีค่าที่เท่ากันเสมอ อันนี้เป็น trick เล็กๆ ต่อไปเราก็จะได้เรียนแหละ แต่เอามาบอกไว้เป็น trick เพื่อให้จำง่ายกันเฉยๆ อ่า ต่อไปเราจะมา proof หรือว่าพิสูจน์ มุม สี่สิบห้า องศากันบ้าง มุม สี่สิบห้า องศาจะใช้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากที่เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามุม สี่สิบห้า องศามันเท่ากันถูกไหม ด้านนี้ก็จะต้องยาวเท่ากัน เห็นไหมอ่า ทีนี้ด้านแต่ละด้านยาวหนึ่งเหมือนเดิม แต่ด้านนี้ครับ ด้าน x เนี่ยจะยาวเท่าไหร่ ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสครับ จากทฤษฎีบทพีทากอรัสจะได้ว่าด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้านนี้ยกกำลังสอง จะเท่ากับด้านที่ประชิดมุมฉากยกกำลังสองแล้วบวกกันเนาะ หนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ต้องการ x เดียวใส่อะไรเอ่ย ใส่ square root x ก็เลยมีค่าเป็นบวกลบ square root สอง มันก็คือลบ square root สองกับลบ square root สอง แต่เผอิญว่าลบ square root สองใช้ไม่ได้ ด้าน x ด้านนี้ยาว square root สองครับ อ่า มาหามุม สี่สิบห้า องศาบ้าง อ่า มุม สี่สิบห้า องศา จะพิจารณามุมข้างบนหรือมุมข้างล่างก็ได้ พิจ- พิจารณามุมข้างล่างเนาะ มันชินกว่า มาหาค่าไซน์กัน ไซน์สี่สิบห้า ไซน์คือข้ามฉาก ข้ามยาวหนึ่ง ฉากยาวรูทสอง เพราะฉะนั้นมันก็คือหนึ่งส่วนรูทสอง ใครจะทำให้สวยก็ได้เนาะ จะ conjugate ก็แล้วแต่ cos สี่สิบห้า ทีนี้ถ้าเรารู้เรื่อง co-function เราก็จะตอบทันทีเลยว่ามันคือหนึ่งส่วนรูทสอง ถูกไหม เพราะว่าไซน์เป็นคู่ co-function กับ cos ไซน์สี่สิบห้าจะต้องเติมให้เต็ม เก้าสิบ ถูกไหมครับ ก็เลยต้องเติมให้เต็มอีก สี่สิบห้า อ่า มันก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนรูทสอง หรือจะใช้ชิดฉากก็ได้ ชิดยาวหนึ่ง ถูกไหม ฉากยาวรูทสอง ก็คือหนึ่งส่วนรูทสอง tan ครับ tan คือไซน์ส่วน cos ถูกไหม ถ้าเอามาหารกันก็มีค่าเป็นหนึ่ง หรือว่าใช้ข้ามชิดก็ได้ ข้าม ข้ามยาวเท่าไหร่ ข้ามยาวหนึ่ง ชิดยาวหนึ่ง หนึ่งส่วนหนึ่งก็มีค่าเป็นหนึ่ง พวกนี้ก็มีส่วนกลับอีก ไซน์เป็นส่วนกลับของโคเซก โคเซกสี่สิบห้ามีค่าเป็นเท่าไหร่ รูทสอง สลับเศษส่วนกันเนาะ cos สี่สิบห้ามีค่าเป็นหนึ่งส่วนรูทสอง cos เป็นส่วนกลับของเซกครับ เพราะฉะนั้นเซกสี่สิบห้าก็มีค่าเป็นรูทสอง เห็นไหม เป็นไปตามกฎของ co-function เลย มุมที่เป็น co-function กันเติมให้เต็ม เก้าสิบ จะมีค่าที่เท่ากันเสมอ tan เป็นส่วนกลับของ cot อ่ะ ลองใช้ความรู้เรื่อง co-function ซิ tan เป็นคู่ co-function กับ cot tan ต้องเติมให้เต็ม เก้าสิบ ก็คือขาดอีก สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นสองมุมนี้ก็จะต้องมีขนาดที่ทำไมกันเอ่ย เท่ากัน ค่าเท่ากัน ก็คือหนึ่งนั่นเอง หรือว่ามันก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งถูกไหม สลับเศษเป็นส่วน จบไปแล้วนะครับกับการพิสูจน์ว่ามุม สามสิบ สี่สิบห้า และ หกสิบ เนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไงถึงว่ามีค่าเท่านั้นเท่านี้ ก็พิสูจน์ให้ดูแล้ว ต่อไปพี่จะมาสอนเรื่องการ เอ่อ การหาค่ามุมของ ศูนย์ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ และ เก้าสิบ ในมือครับ จะได้จำได้ง่ายขึ้น ถ้าเราลองมามัวแต่พิสูจน์ หรือว่าจำโดยไม่มีหลักการหรือว่าเทคนิคเนี่ย เราก็ทำไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามันเยอะมาก เราจะต้องใช้หลักการในการจำครับ ต่อไปพี่ก็จะมาสอนเรื่อง มุมอะไร การหาค่ามุมในมือของอัตราส่วนตรีโกณมิตินั่นเอง อ่า สำหรับวันนี้พี่ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ